สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วน้ำฝนพาแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้องมันสิพามากิน ตำเล็บมือนางจ้ะพี่น้อง เทื่อแรกเด้อนี่พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเบิ่งแหน่ ตำเล็บมือนาง เขาเจ้าแกะมาให้เรียบร้อยพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อเมนูนี่ อืม กึดๆดีพี่น้อง อืม ผักสลัดหน่อย น้ำตำนัวๆพี่น้อง อืม น้ำตำนัวแฮง อืม กึดๆเลยพี่น้อง ตอนบางงามดอกพี่น้องมือ อยู่ตลาด อืมอืม อืม เห็นไก่กรุบกรุบกรอบกรอบ น้ำโอลง เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บพี่น้อง อืม อืม เราเสียหน่อยพี่น้อง น่ารัก อืม สมพี่น้อง ถูกบ่ใบดอกพี่น้อง หน่วยหน่อยๆจะสมคักเด้อมะเขือเทศ อืม ตำน้ำใดก็น้ำโอลงอลังอยู่พี่น้อง กินกับผักสลัด แซ่บๆ น้ำน้ำ นัวๆไปดอก อืม กรอบครับ อืม